เปิด ห้า ราศีดวงดีสุดในเดือนพฤศจิกายน ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ห้าราศีดวงดีที่สุด ดวงเฮง ดวงปังมากที่สุด ได้แก่ ราศีเมถุนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบห้า สิงหาคม ชาวราศีเมถุน การงานดีขึ้นแบบก้าวกระโดด โดยเฉพาะชาวราศีเมถุนที่ทำงานมีการแข่งขันสูง หรือหากมีการสอบแข่งขันในช่วงนี้จะสำเร็จ ส่วนการเงินถือว่าดี เพราะดวงมีเกณฑ์รับทรัพย์ หากทำธุรกิจส่วนตัวจะมีโอกาสได้กำไรมากเกินคาด หรือถ้าทำงานประจำแล้วทำอาชีพเสริมไปด้วย จะมีโอกาสรับทรัพย์อย่างต่อเนื่อง ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม ชาวราศีกรกฎ เดือนนี้ดวงการงานดีมาก แม้ว่าช่วงที่ผ่านมาจะมีอุปสรรคบ้าง แต่เดือนนี้อุปสรรคน้อยลง ความสำเร็จจึงเกิดได้ง่ายขึ้น ส่วนการเงินคุณมีโอกาสได้ลาภผลรายได้ หรือเงินพิเศษที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงเป็นส่วนใหญ่ ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการงาน การงานที่คุณได้รับผิดชอบมาจะเริ่มประสบความสำเร็จ ส่วนเรื่องเงินเงินทองทอง ช่วงนี้ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมาก แม้ว่าจะมีรายจ่ายนอกรายการบ้าง แต่โดยรวมการเงินยังราบรื่นไม่มีปัญหา ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม ชาวราศีกุมดวงคุณต้องเหนื่อยก่อนถึงจะสบายในภายหลัง ในช่วงต้นเดือนคุณเหนื่อยหน่อย แต่ในช่วงกลางเดือนจะดีขึ้น สิ่งที่คุณรับผิดชอบจะเริ่มฉายแววความสำเร็จ อุปสรรคปัญหาจะลดลงไปอย่างเห็นได้ชัด ส่วนสิ่งที่ทำให้คุณยิ้มได้คือเรื่องการเงิน เดือนนี้ดวงการเงินชาวราศีกุมอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ราศีมีนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน ในเดือนนี้ชาวราศีมีนจะต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคบ้าง เพราะราหูเพิ่งเข้ามาในดวงชะตาได้ไม่นาน ซึ่งอาจทำให้คุณท้อแท้บ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่ถ้าสู้ต่อก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ